ตอนนี้เรากำลังขับรถไปสวนไงครับ ผ่านบ้าน ห้วยยางภูขาดด่านช้างห้วยยางเส้นทางสาย ตั้งแต่สมัยเด็กๆที่เราเคยนั่น คุณพ่อเราไปไหนดี
จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้นะฮะนี่กำลังขับรถไปกันนะ มาชิมบรรยากาศเก่าๆใช่ไหมคุณแม่
ทางคนเดิน
ทางคนเดิน
เมื่อก่อนเดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียวเนาะ
สองขาเดิ
เดินนี่ครับโอ้โหนี่เรากำลังไปกัน
น
ชิวๆชิวๆชิวๆกับบรรยากาศชิวๆ
นี่เข้าเขตหนองขามแล้ว
โรงพยาบาลขามเตี้ยมแล้วเหรอ
นี่เนี่ยขามเตี้ยแล้วนี่ไง
ขามเตี้ยไง
แล้วไปอีกกี่กิโลถึงโรงพยาบาล
แป๊บเดียว
3-4 โล
อ๋อ
3 โลก็ถึงโรงพยาบาล
3 โลประมาณนั้นแหละอันนี้บ้านขามเตี้ยพิทยาคมเนี่ยสมัยโบราณครับโอ้40-50 ปี40 ปีไม่เคยมาเลย40 ปีไม่เคยมาเลย
ทำไมเอาถ่ายหน้าตัวเอง
ก็จะได้เห็นหน้าตัวเองไง